สวัสดีค่ะท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปลุยลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งแนวทางหวยฮานอยกันก่อนเนาะท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ฮานอยสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อ หนึ่งสี่ห้า แตกตัวโตเด้อท่านผู้ชม หมานบ่น้อท่านผู้ชมฮานอยมัดรวมแอดมินหนูน้อยไปสามตัวแตกรอบ วี ไอ พี เมื่อวานนี้เด่นสี่กับห้า เด่นสี่กับห้า วิ่งห้ารูดห้า มาตามนัด หนูน้อยว่าแล้วเลขเด่นสิกอดข้อกันมาเลขเด่นประจำวันสี่กับห้าเด่นทอๆกันเมื่อวานนี้ดันกอดข้อกันมาเนาะท่านผู้ชม เจาะบ่แตก เจาะแตกเก้าเจ็ดท่านผู้ชมเก้าเจ็ดตรงๆฮานอยรอบปกติ กาชาดบ่มาพิเศษบ่มาเมื่อวานนี้เข้าปกติกับ วี ไอ พี เมื่อวานนี้เขาสองรอบปังอยู่เนาะค่ะเนาะฮานอยมัดรวมท่านผู้ชมสามตัวแตกหนึ่งสี่ห้า เอาสำหรับท่านใดถือยินดีนำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้มาตามตัวกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดทับสามหกสิบแปดนะคะ นอยมัดรวม เลขเด่นจับวินวันนี้นะคะเด่น หก เจ็ด แปด เก้า สี่ ห้านะคะเลขเด่นจับวิน เด่น เด่นหก เด่นหกกับเจ็ดนะคะ จับคู่ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกสี่ หกห้า เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสี่ เจ็ดสี่เด้อท่านผู้ชม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดเก้า แปดสี่ แปดห้า เก้าสี่ เก้าห้า และสี่ห้านะคะ เด่นหกกับเจ็ดนะคะ เจาะวิ่งรูด เจาะวิ่งรูดหกเด้อพี่น้องเด้อ สายวิ่งสายรูดวิ่งหกรูดหกนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะนะคะ หกเจ็ด หกแปด หกสี่ เจ็ดห้า เก้าสี่ แปดห้า มื้อนี้หนูน้อยสิเจาะไปแบบนี้เด้อท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องน้ำแน่ด้วยค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เด่นประจำวันท่านผู้ชมมาดูเด่นประจำวันมื้อนี้เด่นประจำวันชน ชนหกสายวิ่งสายรูดหกเด้อค่ะเด้อชนหก ชนเก้า และห้านะคะหนูน้อยก็เลยเจาะใส่เด่นประจำวันท่านผู้ชม ถ้าเก้ามา เก้าสี่ หกกับเจ็ดนี่จังใดก็ต้องมีให้เห็นอยู่แล้ว ถ้าหกมาหกเจ็ดหกแปดหกสี่ ถ้าเจ็ดมาเจ็ดห้า แปดมาแปดห้า เก้ามาเก้าสี่หนูน้อยเจาะไปจังสันเด้อท่านผู้ชม สองคู่วัดใจ หกสี่ และเจ็ดห้านะคะ อ่ะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อฮานอยมัดรวม เด่นหกกับเจ็ด เจาะวิ่งรูดหกนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะมีหกเจ็ดหกแปดหกสี่เจ็ดห้าแปดห้าและเก้าสี่นะคะสองคู่วัดใจหกสี่ และเจ็ดห้านะคะ ต่อมาชุดสามตัวเด้อท่านผู้ชม ชุดสามตัวนะคะ เมื่อวานในสามตัวแตกเด้อค่ะเด้อสามตัวแตกฮานอยมัดรวม เมื่อนี้ อย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชม ชุดสามตัว เพื่อมาอีกเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้เฮงๆปังๆเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้แอดมินหนูน้อยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ